นั่น
อะไรละ
เออเดี๋ยวต้องล้างแล้ว หนูอยากล้างไหม เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวทีเดียวค่อยล้างลูก เดี๋ยวมันยังเหลืออีกเยอะอยู่เอาให้เอาเลอะให้เต็มที่ก่อนเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว เดินลงได้นิดหน่อยนะ เดินเท้าเปล่าก็ได้ถอดรองเท้าก็ได้ลูก เออ อันนี้ได้อยู่นะทุกท่าน วันนี้มีเด็กมาก่อกวนสองคน นะ วันนี้มีเด็กมาก่อกวนเดินดีๆนะระวังเตะหินนะ เอออย่าเดินลงลึกเออ โอเค รองเท้าเดี๋ยวพ่อเอาไปให้ เดินเดินไปตรงนั้นมีอีกตรงนั้นอีกหนึ่งตัว นี่เรามีเด็กมาช่วยเก็บกับดักกุ้งวันนี้ กุ้งจะต้องได้เยอะแน่ๆเลย น้ำมันเย็นหรือเปล่านี่ น้ำร้อนอยู่เนาะ ไข่ปิงนั่นน่ะ ไข่ปลิง ใช่ไข่ปิง ใช่อย่าไปจับเล่นเดี๋ยวมันเกิด นี่ไงกุ้งใครอยากกิน
แม่ขอดูสักเคย
นี่ไง นี่ไงกุ้ง เห็นไหม หนูชอบกินไหมกุ้งฝอยเนี่ย เคยเคยกินไหม
ไม่เคย
อ้าวไม่
เคยเคยเคย
หนูกินยังไงอะก้อยเหรอ ค่ะสิ นี่ เดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นอย่าลืมไปดูคลิปตัวเองนะเข้าใจไหม โอเค
สวยมากเลยเวลาใครมองมานั่นคือลิงเหรอวะ
คิงคอง <laughs> มีพ่อใส่จนสุดโน่นเลย ไป หนูหนูจะเดินก็ได้ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนี่ ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งเดินเดินไปก่อนก็ได้ ได้
มันไม่แต่ขี้ คนเห็นไหมน้ำไม่
มาแล้วมาถึงอีกจุดหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้หินเยอะนะลูก อ่าอย่าเพิ่งลงก็ได้เดี๋ยวไปลงตรงโน้น
จะลงด้วยวัยรุ่น
ตรงนี้จะได้เยอะหรือเปล่า ลุ้นกัน โอ้ได้น้อยเลยอันนี้ พี่พิงปอปอปออะไรแล้ว ฮะ อ๋อจะขึ้นปห้าเปิดเทอมนี่เหรอ โอ้ ส่วนเด็กอ้วนจะขึ้นปหนึ่ง และเด็กอ้วนเขียนชื่อตัวเองถูกหรือยัง ชื่ออะไรนะ อ้าว
ชื่อใบเฟิร์นแต่ตรงกับชื่ออ้วน
เหรอ แล้วชื่อจริงนูล่ะ
ฉลาดเพราะทำแบบนี้
ไม่ใช่บอลห้าปากดี ไม่ใช่เด็กอ้วนฮัดปากดีเหรอ
ใช่
<laughs>
เป็นใครวะเนี่ย ป้าหนูเดินไปสุดนู่นเลยได้ไหมอ่ะ
ได้เดินไปก่อนเลยก็ได้นั่นตรงนั้นอีกหนึ่งตัว ไม่ได้เดินตรงนี้สิลูก มันไกลอยู่นู่นน่ะเดี๋ยวเดินเตะเห็นลูก เดี๋ยวพ่อจะขี่รถตามหลังไป เราพาเด็กๆไปยามกับดักกุ้งนะวันนี้มีความสุขมากเลยทุกท่าน กิจกรรมครอบครัว อย่าลงไปลึกนะลูก อ่าลึกแล้วลึกแล้วพอถอยถอยมา
ไปนั่งกินหอไม้กัน ทุกคน วันนี้พามาเล่นน้ำสวนสนุกค่ะบ้านสวนสนุก หมู่บ้านสวนสนุก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านั่นเวอร์ชั่นใหม่พัชรีเหรอ ไหนมันทำยังไงนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ที่โรงแรมเหมือนวัสดุแต่ทำ ทำไมมันเหมือนวัสดุเขาถึงทำของค่ะ
งาวอย่าแกล้งกล้องพ่อสิลูกเดี๋ยว เอฟ ซี ปวดหัวนะ เพราะว่าเขาดูแล้วมันตาลาย นี่นะ เด็กอ้วนแกล้งกล้องเรานะทุกท่าน ไป นี่นะมีเด็กๆมาช่วยเก็บกับดักกุ้ง ผมแกล้งเฉยๆจริงๆพ่อไม่ได้สะดุดหรอก
หนูรู้ว่าพ่อแก่
ใช่ จงได้เยอะๆโอ้เยอะอยู่
ขอดูบ้าง
นี่ไง เห็นไหมนะกุ้งนะเพียบเลย นี่เขาขายแพงนะแถวนี้ยี่สิบบาทนะนี่ นี่หาเงินได้แล้วเนี่ยยี่สิบบาทแล้วอันเดียวนี่
โอ้น้ำเย็นสบาย
ถ้า ถ้าหนูมาบ้านพ่อนะของกินเพียบ
บ้านพ่อมีของกินเพียบไก่
ใช่
เค เอฟ ซี ไม่เห็นมีเลย
ไก่ เค เอฟ ซี มันจะมีได้ยังไงเอาลึกเกินลุก อ่ะกลับมากลับมา กลับมากลับมา
ไม่ใช่มันไม่รู้
เอออ่ะไปไปไป เดินดีๆลูกเดี๋ยวล้ม ถ้าล้มแล้วหนูตัวเปียกแล้วหนูจะนั่งรถไม่ได้นะ เออนั่งหลังมันจะเด็ดแหล่เลยนะถึงนู่นนะ อืม ไป โอเค หอยมีเยอะเลย หนูชอบกินหอยอะไรหอยเชอรี่เหรอ ก้อยหอยเชอรี่เหรอ ดีๆนะแถวนี้มันหินเยอะนะค่อยๆเดินห้ามเดินเร็ว ถ้าเดินเร็วแล้วเตะเตะหินนี่ร้องไห้เลยนะ หินมันก็จะแข็งไงหนูเตะหนูก็จะเจ็บไง
พ่อมีคนมีญาติตายไหมอยู่แถวๆ
ไม่มีใครตายลูก มีแต่คน สุขภาพดี ทำไมอ่ะ เฮ้ยออกหมดเลยอุ้ย หลุด ไปหมดเลย โอ้หลุดตัวเดียวเสียดายมากเลย หลุด พ่อทำแรงไปหน่อย หลุด <laughs> ทุกท่าน จุกมันหลุดไปหมดเลย ไม่ได้เลย อันนี้พลาด พ่อทำแรงไปหน่อยเอาขึ้นมาขึ้นมาจากน้ำ อ้าวก็เราจะไปตรงนู้นแล้วหนูจะเดินตามใช่ไหม อ่ะเดินไปก่อนเลยก็ได้เดินไปตรงนี้
ไปด้วยได้ไหม
ได้ขึ้นมา ขึ้นมาทางนี้ลูก เออ
เดี๋ยวเราลงไป
เปิดไหมพัดลม
ไปแล้วที่
นี่เรา คอหนูไปไหนอะ คอ
ก็
คอ คอหาย เหมือนพ่อเลยอะ
ไม่ใช่
พ่อก็ไม่มีคอเหมือนกัน ดูสินะพี่พิงค์เขามีคอนะ ส่วนหนู <laughs> คอหาย เออเหมือนใครไม่รู้ จับดีๆลูกเดี๋ยวตกลูก อ่ามาถึงแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนใหม่แล้ว
อ๋อ
แล้ว